วันนี้มีเคสมาปรึกษาค่ะ สักคิ้วมาเมื่อวาน สักมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสีฝุ่นไหมคะ ช่างเขาบอกว่าเป็นสีฝุ่น แล้วก็สักมาต้องหลายพันค่ะ แล้วช่างเขาบอกว่าเนี่ยมันจะติดทนนานเลยนะคะ แต่ ลูกค้าก็ยังแบบมีความกังวลว่ามันดูไม่ธรรมชาติดูแข็งอะ่ะ ลูกค้าก็เลยมาปรึกษาว่าจะแก้หรือว่ายังไงดีนะคะ พออาจารย์เห็นภาพ หน้าลูกค้าปุ๊บอาจารย์แบบอย่างนี้ไม่ฝุ่นนะคะ ลูกค้า ถ้าจะให้อาจารย์อธิบายคือ มันมีแต่ขอบค่ะทุกคน ขอบชัดมากคือเขียนแต่ขอบชัดมากคือ น่าจะสักย้ำขอบแน่นมาก ส่วนข้างในเนี่ยอาจจะดูบางเบาดูอาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะแต่ขอบติดชัวร์คือติดเข้มมาก แล้วก็เส้นใหญ่มากแล้วก็ดำมากนะคะ คือถ้าลอกแล้วนะคะ อาจารย์ก็บอกไปว่าถ้าลอกแล้วมันก็จะติดชัดดำแบบนี้ คือมันจะจางลงแต่ไม่เยอะนะคะ คือถ้าลูกค้าชอบความที่ขอบชัดขนาดนี้ตั้งแต่หัวยันหางเลยนะคะ คือขอบชัดทั้งหมดนี้เลยนะคะ ตั้งแต่หัวยันหางเลยนะ ขอบชัดเท่ากันหมดเลย แล้วข้างในไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการคิ้วสีฝุ่น คิ้วสีฝุ่นจริงๆแล้วมันไม่มีขอบ มันต้องไม่สักขอบแบบนี้ ซึ่งการสักคิ้วสีฝุ่นหรือสักคิ้วฝุ่นทุกวันนี้มันจะต้องปัดฝุ่นเหมือนปัดลงเข็มฝุ่นฝุ่นเบาๆ ไม่มีขอบคิ้ว ปัดเหมือนลงแค่แป้ง ฝุ่นเบาๆอันนี้คือถึงเรียกคิ้วฝุ่น คิ้วสีฝุ่นนะทุกคน ฉะนั้น ถ้าทำคิ้วแบบนี้มาลูกค้าค่ะมันเขาเรียกว่าคิ้วสไลด์ค่ะ ไม่ใช่คิ้วฝุ่นเนาะแต่แล้วแต่ลูกค้านะคะอาจารย์ก็บอกแล้วแต่ลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าต้องการจะแก้ก็ทำได้เลย ก็รีบทำลบออกได้ด้วยรีจูวีนะสกิดออกได้เลยนะคะ ภายใน 3 วันทำได้ แต่ถ้าเกินแล้วทำไม่ได้แล้วก็ต้องใช้เครื่องลบและต้องรอ 1 เดือนแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคพอใจกับการที่มีคิ้วขอบชัดอย่างนี้ แล้ว วันใดวันหนึ่งมันไม่ข้างในไม่ชัดก็ค่อยเติมเอาก็แล้วแต่ลูกค้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ แต่อาจารย์จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะนึกภาพตามนะ เวลาหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าใด ๆ แล้วมันมีคิ้วที่มีแต่ขอบ ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าลองตัดสินใจดูนะคะ จะแก้หรือไม่แก้นะคะแต่ส่วนตัวอาจารย์บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าจะทำคิ้วฝุ่นบอกลูกค้าตรงๆ ว่ามันต้องบางเบา ถ้าทำขอบชัดอย่างนี้บอกลูกค้าว่าไม่ใช่คิ้วฝุ่น มันเป็นคิ้วสไลด์ ทุกคนอย่าหลอกลูกค้า ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าทำนะคะเนาะแล้วก็ ต้องพูดกับลูกค้าตรงๆ เราทำเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็ต้องบอกว่าทำไม่เป็นนะคะ อย่าดันทุลังทำเนาะอันนี้ลูก